ครับ
สวัสดีครับผมเพชรแสนสุขโชติบางแสน
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมเป็นเดือนเหมือนกันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พีเคครับ
ไปซ้อมพีเคไฟแรกเลย
ใช่ครับ
และอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ซ้อมเรามั้ง
ก็มีพี่ๆในค่ายน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
22ครับผม
สูงเท่าไหร่
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ปล่อย58 59ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับฝีมือ
วันนี้ต้องมาเจอจอมโหด เคยเจอกันมาแต่
เคยเจอกันมาตอนน่าจะนานแล้ว2 ปีที่แล้ว 2-4 ปีที่แล้วประมาณนั้น
4 ปีแล้ว 4 ปีแล้ว ตอนนั้นเป็นไงเคยเจอกัน
ก็เหมือนเราน่าจะหมดแรงพลิกแพ้ตอนนั้น
พลิกแพ้ไปวันนั้นแพ้น็อกแพ้คะแนน
แพ้คะแนนอ่ะ
แพ้คะแนนตอนนั้นต่อยอยู่เวท118ป่ะ
ไม่น่าใช่นะ มา
แต่
จำไม่ได้เหมือนกันนะนานเหมือนกันตอนนั้น
แต่มันนานแล้วเนาะแต่วันนี้ ไม่ต้องไปคิดถึงวันนั้น
ครับ
วันนี้มาเจอกันใหม่
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจ
ครับมั่นใจมากมาเต็มร้อยแน่นอน
แต่วันนี้ต่อย 122วันนี้ต่อย122เนาะ
ใช่ครับ
และล่าสุดเราต่อยใครไป
ล่าสุดไปต่อยที่เชียงราย
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้คะแนนต่อยไปช่วยเขาเฉยครับเราไปต่อยตอนนั้นเวทตั้ง125
อ๋อปล่อยไปต่อยแต่นี้122 เมื่อเช้าสอบหนักอย่าง
ใช่ ใช่ ตอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
ก็80ได้80-90%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
พร้อมครับ
ไม่เกิดมากี่ไฟแล้ว
2-3ไฟต์ได้อยู่ครับ
มันติดต่อเลยนะแต่วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ใช่ ใช่
และพร้อมมาล้างตาด้วยพร้อมเอาชนะคืนด้วย
ใช่ ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็คุมมา3 โลกว่า
ต่อยมวยไทยของเราหลัก
ครับ
ถึง100ยัง
น่า100กว่าแล้ว
100บวกเนาะ
ใช่ครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับอำเภอไพรบึง
เอาฝากเชิญช่วยฝากเชิญช่วยแม่ครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษอำเภอไพรบึงแล้วก็ชาวพี่น้องชลบุรีช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอน
วันนี้พอมาแจ้งเกิดเอาเฉยแล้วนะ
ครับ ครับ
ขอให้โชคดีก่อนครับ